สะพานข้ามคลองเทพาในเขตเทศบาลตำบลเทพานะครับ น้ำจะไหลไปทางด้านนี้นะครับ น้ำที่เข้าท่วมเทศบาลคือทางที่ล้นตลิ่งทางฝั่งขวาของแม่น้ำคลองเทพานะครับ ซึ่ง เมื่อวันที่ 25 26 27 เดือนพฤศจิกายนนะครับฝนจะตกคือต้นน้ำมันอยู่ที่อำเภอสะบ้าย้อยนะครับ น้ำมันตกจากอำเภอสะบ้าย้อยแล้วก็จะหาทางจะลงไปตามแม่น้ำเทพาเพื่อจะออกทะเลนะครับ ที่ปากบางเทพา แต่ว่าน้ำมันเยอะมากนะครับฝนตกสะสมกัน4-5 วันเป็นพันมิลลิเมตร ก็ทำให้ปริมาณน้ำท่าในคลองเทพาเนี่ยล้นตลิ่งเข้าท่วมเขตเทศบาลชุมชนต่างๆ ที่ตั้งอยู่ริมคลองเทพานะครับบริเวณนี้ก็ที่อำเภอเทพาก็ชุมชนเทศบาลเทพาอยู่ฝั่งซ้ายของคลองเทพา ก็ทำให้น้ำเนี่ยเข้าท่วมชุมชนโดยเฉพาะที่ลุ่มต่ำบางพื้นที่ในเขตเทศบาลที่ว่าการอำเภอหรือโรงพยาบาลท่วมเมตรกว่า สถานีรถไฟที่เราไปมาเมื่อสักครู่ตรงนี้เป็นที่สูงเพราะว่าในการที่จะตั้งอาคารต่างๆโบราณเขาจะดูที่น้ำไม่ท่วมเป็นที่สูงสุด แต่เมื่อกี้เราไปพบคุณยายคนกว่า 80 ปีเพื่อท่วมครั้งแรกจะท่วมไม่มากนะครับ อันนี้ก็ ถ้าจะป้องกันไม่ให้ท่วมของเขตเทศบาลเทพาคือต้องทำคันกั้นน้ำ
ทำเขื่อน
ทำเขื่อนทำคันกั้นน้ำเนี่ยในขอบคลองเทพาเพื่อที่ไม่ให้น้ำที่มาเนี่ยล้นตลิ่งเข้าไปท่วมแบบที่ภาคกลางที่ทำแบบที่กรุงเทพ เราจะทำคันกั้นน้ำทำเป็นเอาดินมาถมก็ได้เต็มเป็นผนังคอนกรีตก็ได้อันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะป้องกันน้ำท่วมในเขตเทศบาลเทพาอีกอันหนึ่งก็คือเพื่อที่จะให้น้ำมันระบายไปเร็ว จะให้ดูแผนที่ตรงนี้นะครับ แผนที่คลองเทพา เราจะเห็นว่าเนี่ยนะครับ ตรงนี้ชุมชนอันนี้น้ำมันคดไปคดมา เพื่อที่จะให้น้ำไหลเร็วเราต้องขุดคลองลัดแบบลัดโพนะครับให้น้ำมันไหลออกทะเลได้เร็วที่สุดเพราะนี้น้ำจะไปมันคดไปคดมาระยะทางเนี้ยจากเดิมจะเป็น10 เท่าเลย น้ำจะไหลลงเป็น10 เท่านะครับ ตรงนี้เราจะขุดตรงนี้ได้ครับเป็นขุดคลองเหมือนคลองลัดโพ
ลัดโพที่สมุทรปราการ
ใช่สมุทรปราการ ตรงนี้เราจะทำให้น้ำมันออกทะเลได้เร็วขึ้น มันจะทำให้น้ำตรงนี้ไหลได้ระบายได้เร็วขึ้นลดความรุนแรงของน้ำท่วมได้ ก็มี2แนวทางนะครับที่ผมดูจากนี้แล้วคือ1ทำผนังกั้นน้ำหรือคันกั้นน้ำในเขตเทศบาล แล้วก็2ก็คือทำขุดคลองลัดถ้าทำควบคู่กันไปจะแก้ปัญหาน้ำท่วมในเขตเทศบาลเทพาได้